สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ พี่พามาดูต้นหอมของเราแล้วก็ผักกาดที่เอามาจากบ้านเพื่อนนะ ที่เอาเมล็ดมาจากบ้าน เอ้ย อันนี้เอามาจากบ้านเพื่อน เอาพันธุ์มาจากบ้านเพื่อนนะคะ และคะน้าพี่ก็ถอนมาจากในสวนพี่เนาะ ที่เพาะนะ เอามาใส่ตรงนี้ คอยดูว่าจะขึ้นให้ไหมนะ หรือจะโตให้ไหมนะคะทุกคน นี่ค่ะคือต้นหอมค่ะทุกคน ที่พี่จะพามาดู ยังไม่ทันได้แตกหัว ยังไม่ทันได้แตกหัวเท่าไหร่เลยค่ะทุกคน ออกดอกหมดแล้ว ดู โอ้ย จะได้กินหัวหอมไหมเนาะปีนี้นี่ มันคือสิออกดอกไวแท้ ยังไม่ทันได้แตกเท่าไหร่เลย ยังไม่ได้แตกกอเท่าไหร่เลย ดูค่ะ ออกดอกหมดแล้วค่ะทุกคน นี่จะได้เก็บดอกไปผัดแล้วนี่ นี่ พอปกตินี่เมื่อก่อนนี่นะ ปลูกนี่มันจะแตกหัวกว่านี้นะ อันนี้มันแตกไม่เยอะเลยค่ะ ในบางต้นก็หักล้มแล้วนี่ นี่ค่ะทุกคน เอ้ย ดูเหมือนอันนี้มันจะแตกหัว มันจะออกหัวแล้วนี่ มันจะกลายเป็นสีม่วงแล้วค่ะนี่ เห็นไหม นี่มันมีหัวแล้วค่ะ แต่ว่าหัวไม่ใหญ่นะ ก็คอยดูนะ ว่าจะได้กินหรือเปล่าเนาะ คือสิออกดอกหมดแล้วนี่ นี่ค่ะดอกนี่ ต้องเด็ดใบออกแล้ว อันนี้ก็ล้มแล้วนะทุกคน ยังไม่ทันไรเลย มันล้มแล้วนี่ ถ้าล้มแบบนี้นี่มันจะไม่แตกหัวอีกแล้วค่ะ จะหัวอยู่แค่นี้แหละเนาะ นี่จะประมาณสักสี่ห้าต้นเนาะ สี่ห้าหัวค่ะ ทางนี้ก็เยอะหน่อยนะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็เยอะหน่อย แต่ต้นนี้ล้มแล้ว ล้มแล้วค่ะ แล้วก็ออกดอกแล้วบางต้นนี่เนาะ ทางนี้ไม่ค่อยออกดอกเท่าไหร่ เพราะว่าทางนี้มันไม่โดน ทางนี้จะโดนแดดกว่านะคะ ถ้าโดนแดดกว่านี่จะเหมือนว่าจะยังไม่ออกดอกเท่าไหร่เนาะ นี่ แต่ทางนี้นี่มันร่มค่ะ นี่ทางนี้นะ และต้นก็สูงมากเลย เห็นไหมทุกคน ต้นอย่างงามเลย เขียวเลย เขียวชอุ่มเลย แต่ว่ามันไม่แตกหัวให้พี่เลยค่ะ นี่บางทีก็นี่ไม่แตกเลยนี่ มีแค่สามหัวเอง แต่ทางที่โดนแดดทางนี้แตกให้หน่อย แตกหัวให้หน่อย ทางนี้ก็แตกหัวให้หน่อยนี่ แตกหัวเยอะเลยอันนี้ค่ะนี่ โอ้ย นี่เกือบจะ 10 หัวเลยนะ เดี๋ยวนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 โอ้โห อันนี้ตั้ง 11 หัวเลย อันนี้แตกหัวให้หน่อยค่ะ 11 กอ 11 ต้นเลยค่ะนี่ ตรงนี้ 11 ต้นเลย ค่อยยังชั่วหน่อยนะ แต่เพราะว่าตรงนี้มันโดนแดดค่ะ นี่ถ้าโดนแดดก็จะแตกหัว เห็นไหม FC อันนี้ก็หัวเยอะเหมือนกันนี่ อันนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วนะ เจ็ดแล้วนะ แปด เก้า 10 11 12 13 อันนี้ได้ 13 ต้นเลยค่ะ เพราะว่ามันโดนแดดเนาะ ถ้าโดนแดดมันก็จะแตกออกให้เรานะทุกคน นี่ปลูกไม่ได้กินเลยค่ะ ปลูกว่าจะให้มันเหมือนแตกหัวเหมือนบ้านเราก็ไม่ได้เนาะ นี่ขนาดแดดแรงนะ แล้วก็อยู่ในบ้านกระจกนะคะทุกคน ก็ยังไม่โตให้เลย หรือยังไม่แตกหัวอย่างที่อยากจะให้แตกเลยค่ะนะ นี่ก็เป็นต้นผักกาดนะคะ ที่เอามาจากเพื่อนเนาะ มันกลายพันธุ์ค่ะทุกคน แดดไม่ได้น่ะ แดดไม่ได้ นี่เป็นผักกาดห่อนะ ที่เขาเอามาดองขายนะคะทุกคน เนี่ย แต่ว่าดูสิ มันกลายพันธุ์ค่ะ เพราะว่าแดดไม่พอมันจะกลายพันธุ์เนาะ มันไม่เหมือนพันธุ์ที่อยู่ในรูปนะ นี่ค่ะ จะโตให้หรือเปล่าไม่รู้ ก็ลองดู ใส่ดินอย่างดีนะ แล้วก็ใส่ไม่ให้ขาดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกนี่จะขาดน้ำเนาะ ต้นจะแคระ แต่คะน้าก็สูงกว่าที่อยู่ข้างนอกนะ นี่พี่เอามาเสริมเนาะ เพราะยังไงคะน้าก็แค่ถึงนิ้วก้อยเราเนาะ ก็จะถอนกินหรือตัดกินเนาะ พี่ก็เลยเอามาเสียบดูที่นี่ค่ะ ว่าจะขึ้นให้ไหมนะ ส่วนต้นหอมนี่ก็อย่างว่าค่ะ ทางนี้จะออกหัวให้พี่หน่อย จะแตกกอให้หน่อยเนาะ พอโดนแดด ส่วนทางนี้นี่ ไม่แตกกอเลยค่ะ ไอ้ต้นก็สูงเอาสูงเอา แล้วก็ออกดอกทุกต้นแล้วนี่ ออกดอกอย่างเยอะเลยนี่ ขยายนี่มันถึงได้ใกล้นี่ แต่พี่ก็ได้เด็ดเมื่อก่อนนี่เนาะ ที่เพิ่งออกดอก พี่ก็เด็ดเอาไปลวกแล้วนะคะ เลยเอาไปผัดกับตับเนาะ อันนี้ก็ออกดอกมาเต็มเลย ก็แสดงว่าได้แค่นี้แหละค่ะ แตกหน่อสามหน่อสี่หน่อแค่นี้แหละค่ะทุกคน นี่ไม่ได้แตกเยอะเหมือนปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วนี่ได้ตั้งสามครุเลยนะ สามครุถังเลย เอ้ย ครุพลาสติกเนาะ ครุน้ำนะทุกคน ปีนี้มันจะได้หรือเปล่า แต่ปีนี้พี่ก็ปลูกแค่ตรงนี้เนาะ เมื่อปีที่แล้วพี่ปลูกเต็มนี่เลย ปลูกเต็มนี่หมดเลยนะ มันก็เลยได้สามคุถังค่ะทุกคน แล้วดูปีนี้ว่าจะได้ไหมนะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย